ถูกคัดเลือกให้ไปทำกิจกรรมเยอะที่สุด
อืม
เพราะว่า มันอากาศเยอะ เพราะว่าแม่ปุ้ยอ่ะ
<laughs> ได้เสียงได้แม่
แม่ปุ้ยรออยู่ที่โรงแรมแล้วก็เราจะประสานกันที่ทีมเวลาที่โอปอเขาแจ้งมาเนี่ย
แรงมาก แรงมาก
คิวจะออกประมาณ 4-5 ทุ่มอ่ะก็เราจะรู้เพราะว่าเขาการทำงานเนี่ยมันต้องปรับเปลี่ยนหน้างานเนาะดังนั้นเนี่ยพอเรารู้คิวมาเราจะรู้เลยว่าเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้คนไปเฝ้าโอปอนะ
จ้ะ
7 โมง standby เพราะฉะนั้น7 โมงกองเราเนี่ยจะไป standby อยู่ที่นั่น
อืมอืม
แล้วก็security เขาแน่นหนามากทุกวันเดี๋ยวจะต้องแบบว่าบู๊กันบู๊กันจนรักกันนะคิดดูดิ
อืม
นะคะก็เป็นบรรยากาศที่เราคิดว่าเราทำเต็มที่โอปอก็เต็มที่คือไม่มีความกังวลใดๆเลย
อืม
ในตอนที่น้องเข้าไปยืน
เนาะ
top 5ค่ะพี่ปุ้ยตอนนั้นเนี่ยในใจเราคือแบบตำแหน่งไหนเอ่ย
ถ้าถามส่วนตัวพี่ปุ้ยไม่นับเกี่ยวกับกรรมการนะเอาส่วนตัวแล้วกันจากมือเท่านั้น
จ้ะ จ้ะ ส่วนตัว อ๋อ
พอเข้าห้า โอ้โหมัน ยอมรับเลยว่าครั้งนี้เป็นปีที่เราใจเต้นที่สุดแล้วก็ ไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้แล้วปีนี้เนี่ยเขาก็จัดที่นั่งเนี่ยND ส่วน ND ได้บัตรเชิญคนละหนึ่งใบ VIP
จ้ะ
แม่ปุ้ยก็นั่งอยู่กับกลุ่มเพื่อน ND ทั้งหมด
จ้ะ
ตอนที่เข้า top 12 ทุกคนก็เอ๊ะการช่วยกัน
อ่า จ้ะ
พอเข้า top 5 เพื่อนๆ ND ก็น่ารักมาก เชียร์เราเต็มที่ก็บอกว่าเราแม่งนึกในใจว่าเดี๋ยวมาลุ้นตอบคำถามเพราะว่าตอบคำถามเนี่ย
อืม อืม
มันพูดไม่ได้นะ
มันวัดแล้วมันวัดแล้ว
ถ้าเกิด ต่อให้คุณประตักเซียน
อืม
ต่อให้คุณเจ๋งมาจากไหนวินาทีที่เรายืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยบางทีความกดดันความเครียดและต้องบอกเลยว่าเราอยู่ในดงละตินที่กล้าแกร่งมากแกร่งมากเสียงเชียร์ของประเทศละตินนี่มันกระหึ่มห้องหอเต็มไปหมด
อืม
แต่ก็มีความน่ารักนะคะพอโอปอเข้าห้า เสียงละตินเชียร์ก็เยอะมากอ่ะเบอร์หนึ่งเนี่ยเสียงดังสุดคือเม็กซิโก
อ่า
เขาเป็นเจ้าภาพก็ธรรม่ดาเหมือนเราตอนไทยแลนด์อ่ะ
ใช อ่าฮะ
เราก็ดังที่สุดก็พอเป็นโอปอก็เขาก็มาช่วยเชียร์โอปอก็สนุกดีค่ะเชียร์กัน
อืม อืม
พอเราใกล้มงทุกปีอย่างเงี้ยแม่ปุ้ยปีนี้ก็ใกล้ปีแล้วก็ใกล้อะไรอย่างเงี้ยพอมันไม่ได้รู้สึกนอยบ้างไหม
แบบสุดๆค่ะ ก็ไม่น้อยนะแม่ปุ้ยมองว่าไม่ได้คือแปลกมากมันถึงจุดที่ว่าเราทำดีที่สุดแล้วเนี่ย อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่สอนหรือว่าแนะนำทุกคนได้เพราะมันผ่านมากับตัวแม่ปุ้ยเองอะ
อืม
แม่ปุ้ย ตั้งแต่ปี 2019 ก็คิดว่าเราเจ๋งสุดเราต้องได้อะพอมันไม่ได้เข้า top 5 เนาะเข้า top 5 มาเข้า top 10 ทั้งที่คิดว่าคนของเราต้องไปยืนจับมืออะนะไม่ได้อีกอ้าว unplace 2 ปีที่เหลือก็เข้ามา top อะไรล่ะ รองหนึ่งรองสามเนี่ยมันเลยถึงจุดที่ว่าให้พวกเราอ่ะจะทำอะไรก็ตามเนี่ยทำให้มันสุดไปเลยทำให้ดีที่สุดให้มันสุดๆผลมันจะออกมาเป็นยังไงเราไม่ใช่เป็นคนกำหนดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่เสียใจเหมือนเราบอกโอปอว่าโอปออย่าเสียใจนะโอปอทำดีคือก่อนที่จะถึงขึ้น
อืม
final เนี่ยแม่ปุ้ยบอกเลยว่าโอปอ ทำเต็มที่นะลูกโผล่เลยก่อนที่เขาจะขึ้นเวที
จ้ะ
ไหว้เจ้าที่เจ้าทางให้หมดอะไรจะเกิดขึ้นก็เกิดเราทำให้ดีที่สุดคิดอย่างเดียวว่าทำให้แฟนๆคนไทยทุกคน ให้แผ่นดินไทยของเราได้มีชื่อเสียงพอละคิดแค่นี้แล้วมันจะได้ไม่กดดันเขาก็ทำแบบนั้นจริงๆ
ปุ้ยบอกว่าหวังว่าปุ้ยบอกว่าแบบน่าจะจับมือแต่พอเสียงประกาศนะคะบอกว่าได้รองสาม
รองสามเนี้ย
ความรู้สึกตอนนั้นมันยังไงพี่ใจหล่นเลยไหมคะ
เป็นไงฮะ
ก็ไม่หล่นนะแต่ว่าน้ำตาไหลคือปกติเป็นคนร้องไห้ยากมากอ่ะ
เออ จ้ะ
คือมันน้ำตาไหลเพราะว่า มันก็ไปเปิดดูคลิปที่คนให้กำลังใจโอปออ่ะแล้วมันดันมีเพลง
อืมอืม
เพลงที่มันซึ้งมากๆเลยอ่ะแล้วเรามีความรู้สึกว่าเออใช่เลยอ่ะ เราก็ มองไปที่หน้าน้องเนี่ยแต่เราก็รีบฮึบนะเราก็ แบบคือตื้นตันนะไม่ได้ว่าน้ำตาไหลเพราะอะไรนะตื้นตันว่าเออไอเด็กคนนี้มันสู้ไว้มันแบบว่า
อืมอืม
ทำทุกอย่าง เพื่อเวที Miss Universe ศรัทธาตั้งแต่เด็กๆของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยจบเลยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่แล้วแล้วก็
อืม อืม
พวกบรรดาแฟนคลับต่างชาติก็เข้าโห
อืม
ชมแบบว่าเราก็ดีใจแทนน้องนะคะ
เยอะมาก react รอบข้างตอนนั้นนะฮะ
แล้วมันจะมีคลิปออกมาว่ามันจะมีคนในฮอลโหอะค่ะตอนประกาศว่าโอปอได้รองอันดับสามพี่ปุ้ยได้ยิน
อืม react react
เออ
เสียงไหมอยู่ตรงนั้น
ได้ยินนั่งอยู่ด้วยกัน
เออ
โห
มวลตรงนั้นมันเป็นยังไง
เป็นยังไงครับ
บรรยากาศตรงนั้นคิดว่าเขาคงเวลาเขาดูอ่ะเขาคงดูจากรอบเหมือนบ้านเราอ่ะถ้าเป็น final เนี่ยมันคือหน้างาน
อ่า
แล้วก็ทุกคนก็ทำดีแล้วก็คนที่เขาได้เดนมาร์กก็ดีสวยอย่างกับตุ๊กตาบาร์บี้เลย คือไม่ได้มีอะไรเหมือนที่โอปอบอกว่ามีอะไรติดค้างอ่ะกรรมการเขาตัดสินยังไงเราก็มีหน้าที่น้อมรับ
อืมอืม อืม
ค่ะ
คือพี่ปุ้ยอยู่กับน้องมาตั้งแต่วันแรกเนาะจนถึงวันที่รอบตัดสินนะคะ
แต่สื่อต่างประเทศก็
ค่ะ
อะไรที่แบบโอปอเพิ่งได้เห็นวันนั้นคือแบบพี่ปุ้ยเห็นอะไรวันนั้นแบบเพิ่งได้เห็นเลยเรื่องเนี้ย
โอ้ วันนั้นน่ะเห็นอย่างเดียวเลยเด็กคนนี้มันอายุแค่นี้แล้วแข็งแกร่งมากเขายิ้มเลยแล้วพี่ปุ้ยก็ตามสไตล์แหวกนะ ขาก็เจ็บก็แหวกใช่ไหมเท้าแหวกทางเข้าไปเลยเพื่อไปยืนอยู่หน้าเวทีเพื่อตะโกนหาเขาโอปอโอปอเขาก็แหวกตัวออกมาแล้วก็บอกโอปอทำดีที่สุดแล้วลูกที่สุดจริงๆสุดยอดนะคะ
อืม
ไม่เห็นน้ำตาโอปอ
ไม่เห็นเลยเขา
โอ้ไม่เห็นเลย
ฮึบเลยแล้วก็มีกรรมการเดินขึ้นไปหาเขานะไปชมเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืมอืม
ก็เขาเข้มแข็งอ่ะ
อืม
โอ้เข้มแข็งมาก
เออแต่วันนั้นสื่อต่างประเทศก็รายงานนะเกี่ยวกับเรื่องว่าแบบเออขโมยมงอะไรเงี้ยแม่
ขโมยโมแม่เดลี่เมล
อ๋อ
อืม
ของอ๋อก็คิดว่าเป็นอารมณ์แหละอารมณ์ที่
ของอังกฤษ
อืม
มันความรู้สึกเชียร์แล้วไม่ได้ดั่งใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เราเนี่ยมันผ่านมาหลายปีดีดักแล้วเราก็ทำเองเราก็รู้ว่าก็กรรมการว่าไงเราก็ต้องเคารพการตัดสินนะคะแล้วก็บอกโอปอเขาว่ามาทำอะไรให้มันดีที่สุดต่อไปเขา
อ่า ค่ะ อืม
บอกแม่ถึงแม้เราจะไม่ได้มงกุฎแต่หนูอะเอามงกุฎใส่ไปในใจหนูนะว่าเด็กคนนี้เป็นอย่างนี้จริงๆนะเราก็ไอ้ที่ร้องไห้ไม่ใช่เราชอบพูดจาอะไรอย่างเงี้ยแล้วให้เราแบบ
อืม
ซึ้ง
ซึ้ง
แม่ซึ้ง
ชอบอย่างเงี้ยนั่งมาด้วยกันบอกแม่คือเราปลอบใจเขาว่าเขาเก่งมากแต่เขาว่ากอดเราบอกแม่แม่แม่ไม่ต้องเสียใจนะหนูแม่ก็เห็นว่าหนูทำเต็มที่หนูใส่ผ้าไทยหนูใส่หนูทำจนเพื่อนนางงามมาบอกว่าโอ๊ยฉันอยากได้ผ้าไทยตัดยังไงซื้อได้ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกเขาทำเต็มที่แล้วแล้วก็เขาจะเอามงกุฎเนี่ย ไว้ในใจเขาแล้วเขาก็จะมุ่งมั่นทำอะไรที่มันดีๆต่อตลอดชีวิตเขาเขาบอกตัวเด็กอายุ21อ่ะ
ถามบอก
แล้วมาพูดอย่างเงี้ย
อย่างอารมณ์ตอนนั้นอย่างอินดี้เองก็ออกมาแบบไลฟ์สด
เออ
อืมอืม
แม่ปุ้ยเห็นคลิปยังคะ
ตอนนั้นอารมณ์อินดี้เป็นยังไงบ้างแม่
ยังไม่ได้เห็นเลย คิดว่าเขาก็คงเหมือนคนทั่วไปอ่ะเขาก็ไปเชียร์เขาก็กรี๊ดของเขาปกติเขาไม่ออกสื่อนะแล้วก็เขาก็ไม่ได้ไลฟ์เองด้วยก็คงมีคนไปถามเขาก็คงแบบอารมณ์เสียใจเหมือนคนที่เชียร์ทั่วๆไปทุกคนเพราะว่า
เออ ค่ะ
ND ต่างชาติอะไรแล้วก็เข้ามาแบบ พูดอารมณ์แบบว่าทุกท่านไม่อะไร
มันอาจจะเป็นอารมณ์หน้างานที่ณ
มันคือ
ใช่
วินาทีนั้น
ใช่แม้กระทั่งท่านทูตเองสถานทูตไทยเองก็ยังบอกว่า เขาก็คิดว่าวินาทีนั้นต้องจับมือแล้วล่ะฟังจากคำตอบนะคะแล้วก็เราคิดว่าคะแนนห้องดำน้องก็ไม่ได้มีอะไรกังวลเพราะว่าน้องบอกชิลมากเลยบรรยากาศมันแบบ
อ่า อืม
ชิลจริงๆ happy ออกมานาง happy มาก
อืม
ไม่ได้มีการถามเครียดอะไรเขาแค่ถามว่ารู้สึกคุณราอูถามว่าอยู่วางเป้าหมายในชีวิต ไว้ยังไงสำหรับการเป็นมิสยูนิเวิร์สเขาก็บอกว่า
อืม
เขาก็ ผ่านชีวิตที่เผชิญกับความเป็นความตายก่อนคนอื่นอายุน้อยๆเขาก็ได้เรียนรู้ว่าเขามีโอกาสที่ลุกขึ้นมาแล้วก็ฟื้นจากสลบมามีชีวิตอยู่ต่อและจะเติบโตต่อไปเขาก็จะทำสิ่งดีๆอย่างนี้ไปตลอดชีวิตของเขา
อืม
คือก็โอเคก็ตอบตามเป็นตัวเขาโอปอไม่ค่อยเครียดในเรื่องการตอบคำถามเพราะนางก็ตอบอะไรสไตล์ที่เป็นตัวนางเลย
อืม อืมอืม
แม่ปุ้ยขออนุญาตสอบถามเรื่องความสัมพันธ์นิดหนึ่งโอปอลกับอินดี้เพราะว่าเหมือน TikTok ของอินดี้อะลง
จับกินกันอ่ะ
ว่าเอ้ยยังไงนะแล้วใส่เพลงรักเพลงอะไรอย่างเงี้ยแม
จ ริง ก็จริงๆอ่ะ
่
จะบอกให้เลยว่าเขาก็เป็นเพื่อนสนิทกันสนิทกับแองจี้อย่าลืมนะว่าใน
อ่า
TikTok เนี่ยถ้าสังเกตดีๆแล้วเขาขายของเขาป่ะ
แม่อมยิ้มนะ
เออมีอะไรไหมจ๊ะมันมีแบบ moment พิเศษอะไรอย่างเงี้ยแม
เออ ยังไงมีอะไรหรือเปล่า เออ่
ไม่เขาก็ในอนาคตเราไม่รู้เลยแต่วันนี้
อ่า
เพราะอะไรรู้ไหม สิ่งที่มันไม่เกิดในอนาคตเนี่ยแล้วตอนนี้เรามาพูดว่าไม่จริงไม่ใช่ไม่มีวันแบบวันข้างหน้าเราไม่รู้แต่วันนี้ยืนยันเลยว่าเขาก็เป็นเหมือนเป็นพี่น้องสนิทกันเพราะว่าโอปอเนี่ยเขาไปไหนกันไหนกับแองจี้เยอะมากนะคนอาจจะไม่รู้
อืม อ่า
แต่พี่ปุ้ยรู้ใช่ไหมว่า
พับ ไฟเขียวไหมแม่
ไฟเขียวแล้วแม่
ที่โอปอมีข่าวกัน
อนาคตนาภาษา
สามผ่าน
จริงๆแล้วว่าไม่ว่าใครก็ตามไม่ใช่ว่าเป็นโอปอนะ
อ่า
จะเป็นใครก็ตามเนี่ยที่บ้านเลี้ยงลูกค่อนข้างให้อิสระในการตัดสินใจขอให้คนคนนั้นเนี่ยเขาเป็นคนดีก็คือจบใครก็ได้
อ่ะบะจ่างก็ได้อย่างนั้น
อะไรนะบ้าจ่างก็ได้
ถ้าเป็นบะจ่างก็ได้
เอ
เลย
จากก็ได้เลิศ
อ
จริงๆพี่ปุ้ยเห็น จริงๆอินดี้เคยมาพูดเรื่องนี้กับพี่ปุ้ยไหมคะ
ไม่เคยนะ
เรื่องหัวใจเรื่อง
เรื่องหัวใจเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อันนี้พูดจริงๆเลยว่าอินดี้เป็นคนที่พูดน้อยเหมือนคุณพ่อเขาไม่มาพูดหรอกแล้วเราก็ไม่ถามเพราะว่าคือที่บ้านเนี่ยอย่างอินดี้เนี่ยสมมุติว่าเราเคยนะแล้วก็ไปถามเขาอ่ะไม่ใช่หมายถึงว่าตอนเขาอยู่อังกฤษเนี่ยเขาจะบอกว่าแม่นี่เป็นเรื่องแบบ
อืม
very private นะถ้าเขาโอ้โห
อืม
คือส่งลูกอยู่เมืองนอกเนี่ยหัวกำปั้นมันเป็นเงี้ยมันบอกว่าถ้าเขาคิดว่าเขามีใครสักคนแล้วเขาต้องเปิดเผยแน่นอนเพราะฉะนั้นเขาจะไม่เป็นคนหลบๆซ่อนๆแล้วก็เห็น
อืม
TikTok เขาก็เป็นคนมาเปิดให้ดูมันบอกแม่ดูไม่ออกหรือว่าร่วมกันขายของอะโอปอลได้เปอร์เซ็นต์เยอะนะ
เปิดตัวเมื่อไหร่ครับ
อะไรนะคะ
เปิดตัว
มีข่าวดี
ก็รอให้เขาบอกก่อนสิว่าเขาเป็นแฟน
เออ แล้วแม่บอกได้ไหมคะแล้วเป็นแม่บอกได้ไหมคะ
อะไรนะคะ
แม่บอกได้ไหมคะ
บอกไม่ได้เพราะแม่ไม่ได้เป็นแฟนกับ
แล้ว
เ
เขา
แล้วมีแล้วหรือยัง
ออ
ใครนะคะ
แล้วมีแล้วหรือยัง
ใครหมายถึงใคร
น้องอ่ะ
ไม่มีการมาบอกเลยว่ามีหรือไม่เขาบอ
แต่
อืม
กว่าถ้าเขาพร้อมอ่ะ แม่ก็จะต้องรู้เองแล้วแม่ก็เตรียมหาแหวนเพชรแม่อินดี้วงใหญ่ๆแล้วกัน
เออสืบไหมเราสืบไหมเราสืบไหม
เออแล้วหายยังคะหายยังคะ
ฮะ
เราสืบไหม
ไม่ต้องสืบหรอกเพราะสืบเดี๋ยวมันด่า
อ่า
แต่เขาบอกว่าเม็กซิโกหวานมากจริงไหมคะ
เออ
อะไรนะคะ
เม็กซิโกหวานมาก
เม็กซิโกหวานมาก
หวานอะไรคะเพราะว่าไม่มีใครได้เจอหน้าโอปอลเลย
อ๋อ
เออ
แล้วก็สิ่งที่ทุกคนไม่รู้นะคะทุกเช้าแม่ต้องไปเคาะห้องแล้วแบบตะโกนเสียงดังว่าให้ลุกไปกับทีม
อืม
เพราะว่าอย่างนี้หนึ่ง ปีนี้กาดเขาซีเรียสมากแม่บอกว่าทุกคนต้องไปกระจายทุกจุดสมมุติเขาปิดจุดนี้ต้องวิ่งอินดี้แอนจี้วิ่งไปข้างหลังเพราะว่าแม่ให้ทุกคนถือ Account TPN ไว้สมมุติว่าaccount Miss Universe ถ้าตรงนี้เขาบล็อกตรงนู้นเปิดมากแล้วก็กลายเป็นว่าเราวิ่งไปตรงไหนเนี่ยต่างชาติก็จะตามเราอีเวนต์สื่อต่างๆเพราะว่าไฟพร้อมอะไรพร้อมอุ้ยตายทุกอย่างพร้อมหมดนะคะ
อืม อืม
อ่า
ของยาย
ก็เลยมีความรู้สึกว่าสนุกดีนะไปไปมาๆเนี่ยมันเก็บตัวนานก็เลยสนุก
อ่า
สรุปแล้วก็ไม่มีในกอไผ่เนาะแม่เนาะ
พูดมานี่พูดมาโอปอนี่สเปคอินดี้ไหม
ไม่รู้เลย
ว่าย
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคือ เคยล้อเล่นว่าเธอมีสเปคใครบ้างไหมเธออยู่ใกล้คนสวยๆเต็มไปหมด
เออเออเออ เออเออ
เออ
เขาก็มี
เออ
นอกจากโอปอเขาก็มีเพื่อนสนิทหลายคนนะ
อ่
อืม
เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ออกสื่อ
า
อืม
เราก็จะไม่บอกว่าใครนะเขามีสนิท
อืม
ไปกินข้าวไปแฮงกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพอเราถามว่าสเปคเขาเป็นยังไงอ่ะเขาบอกว่า
อืม
แล้วแต่เลยแม่คนเราอ่ะถ้าเหมือนเพราะแล้วเขาแกล้งแล้วหันไปถามพ่อเขาพ่อสเปคเป็นยังไงพ่อก็จะหัวเราะบอกว่าเดี๋ยวมันเจอที่ใช่มันก็ไม่มีสเปคหรอก
อ่า
เขารู้ข่าวเกี่ยวกับตัวเขากับโอปอไหมคะแม่ได้คุย
ก็เคยบอกเขานะว่านี่มีคน gossip
ว่าแบบมีข่าวแบบ
เขาก็บอกว่า
มีข่าวว่าแบบจิ้นกัน
แม่สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้มันเรื่องของคนอื่นต้องไปใส่ใจเพราะว่าพูดอย่างนี้เขาคือมีความเป็นฝรั่งเยอะนิดนึงอ่ะเขาก็ไม่ค่อยไม่สนใจเลยเนี่ย
อืม อืม
แต่ถ้าเป็นโอปอลแม่ก็ไม่ติดเนาะ
นะ
แต่ถ้าเป็นโอปอลแม่ก็ไม่ติด
เป็นมะจ่างก็ไม่ติดเป็นใครก็ไม่ติด
เออภาษาก็ไม่ติดจบ
อ่ะมาถึงประเด็นหลักประเด็นหลักเลยเรื่องใหญ่
แม่คะอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
อันนี้คืออะไรแม่อันนี้อะไร
confirm แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
อ๋อ ที่บอกว่า
2025 มาแน่
2025
อันนี้ confirm แล้วใช่ไหมคะ
ก็ ยังไม่ได้คุยเชื่อไหมงงมาก
อ่ะ
แต่เห็นใน
เดี๋ยวฟังมากเลย
เขาโพสต์แล้วนะ
ทุกคนบอกว่าพี่กะ <laughs> นี่ไงคือสิ่งหนึ่งที่อย่างอินดี้บอกว่าเขาก็ไม่ค่อยสนใจเพราะว่ามันยังไม่ได้ทุก ND เขาไม่ได้มีการมาพูดคุยกันเรื่องใครจะต่อไม่ต่อเดี๋ยวเขาก็จะคุยกันเป็น individual ส่งอีเมลกันอะไรกันซึ่งมันจะต้องอยู่นู่นประมาณต้นปีปลายปีของทุกปีอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นเขาก็ลงอ่ะเด็กเขาก็ไม่รู้อะไรหรอกเขาก็ลงสิปีหน้าจะต้องจัดเดือนไหนจัดอะไรยังไง
อืม
พอไม่ลงก็จะอะไรนะเป็นข่าวพอลงก็เป็นข่าว
จะได้ความชัดเจนเมื่อไหร่
ได้
ก็
ว่าแบบได้ต่อลิขสิทธิ์นะ
เมื่อไหร่ที่เราแถลงข่าวจัดหรือว่าจะจัดในรูปแบบไหนก็อันนั้นแหละค่ะคือ
อืม
อ่า
สิ่งที่ชัดเจนเนาะเราก็ต้องติดตามกันต่อไปแต่เราก็
เราจะได้เห็นเจ้าภาพที่ไทยไหมครับ
ในอนาคตมันต้องมีแน่นอนอยู่แล้วเพราะไทยก็มีศักยภาพที่แข็งมากในการที่จะจัด
แม่ปุ้ยอีกรอบไหม
เรารู้เลย
แม่ปุ้ยแต่หลายคนก็อยากให้แม่ปุ้ยทำ
แม่ปุ้ยอีกรอบไหม
MUT ต่ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ค่ะ
ชื่นชอบในผลงานของแม่ปุ้ย
ขอบคุณนะคะก็
อืม
เจ้าภาพแม่ปุ้ยต่อ
โปรดติดตามค่ะตอนนี้ก็เตรียมงานกันไว้นะคะเจ้าภาพก็เดี๋ยวจะต้องพูดคุยกันอยู่ว่าเรายังไม่รู้ว่าใครอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ในการจัดนะคะแต่ถ้ามาจัดที่เมืองไทยรับรองเราสนุกแน่นอน
เออ อืม อืม
อืม
มองเพราะเราก็จะเอาความแข็งแกร่งของไทยเราแล้วก็เอารอยรั่วในการ ที่เราคิดว่ามันอาจจะเป็นข้อบกพร่องหรือข้อที่ยังไม่เต็มร้อยเนี่ยเอามาปรับให้มันดีขึ้น
อืม
แม่ปุ้ยถ้าเป็นไทยจะเป็นเจ้าภาพเนี่ยมันจะเปลี่ยนมือของ
ก็ต้องรอแถลง
MUT ด้วยไหม
เปลี่ยนมือของ MUT ไหม
ใช่เหมือนกับว่าเจ้าภาพจะต้องเป็นเจ้าของไม่ได้ 3 ปีอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันแล้วแต่ นะคะก็แล้วแต่ข้อตกลงเพราะว่าอย่างหลายๆประเทศเขาจัดเขาก็ไม่ได้ไม่จำเป็นนะมันอยู่ที่ว่าใครจะ
อืม
offer ในส่วนไหนมันแยกกันค่ะเรื่องของการเป็นเจ้าภาพกับการลิขสิทธิ์นี่มันคนละเรื่อง
อืม
แม่ปุ้ยขออีกเรื่องหนึ่งค่ะได้ข่าวว่ามีข่าวลือมาแต่ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะแม่ได้ข่าวว่าลูกสาวแม่หัวแก้วหัวแหวนเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อีกเวทีหนึ่งแกรนด์สแลมเหมือนกันเลยอแมน
ใครลือ
อ๋อ
ด้า
ไม่ทราบเลยอ่ะ
เพื่อนน้องได้มาปรึกษาปรึกอะไรบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยแม่
ไม่ได้ปรึกษาเลยค่ะ
ยังไม่รู้เรื่องนี้เนาะแม่เนาะ
ยังไม่ได้คุย
ไม่รู้ไม่ได้คุย เลิกเพราะว่าเขาไม่ได้มาคุยจริงๆแล้วตกลงเป็นอแมนด้าเหรอ
ไม่ได้คุย ไม่ได้คุย
เพราะว่าทีแรกอะข่าวลือก็เป็นแม่ปุ้ยไงว่าแม่ปุ้ยซื้อซุปเปอร์
อ่า
ไม่ใช่ค่ะทำที่ตัวเองมีอยู่ในมือเนี่ยก็พอแล้วครบปีแล้ว
แม่คะแล้วปีหน้าล่ะที่เขาบอกว่ามีนา74จะมาแม่ open ไหมคะต้อนรับไหมคะ
open เลยค่ะเพราะว่าเอาพูดจริงๆนะทั้งวีนาและก็เจสซี่เนี่ยเป็นบุคคลที่ พลังงานเยอะล้นเหลือเพราะฉะนั้นเข้ามาเนี่ยสนุกแน่นอน แล้วก็ไม่ใช่แค่สองคนโอ้ยอีกเยอะ
คนไทยไม่สิ้นคนสวยค่ะ
อ่า
กรุงศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดี้
ขางๆแม่ข้างๆเสื้อขาวเลยก็คือได้เลย
ได้เลย
คนขับได้ไหมคะแม
ได้เลย
่ ตัวแม่ตัวมัม
ตัวแม่ตัวมัม
ปอร์เช่พีพีทีวีได้เลย
แม่ปุ้ยอย่างปีที่แล้วเรามี meeting ของแอนโทเนียใช่ไหมปีน้องอปอนมีไหม
ค่ะ ก็มีค่ะก็เดี๋ยวลองดูว่าจะจัดช่วงไหนยังไงนะคะแต่ตอนนี้ต้องนี่ก็งงใจเหมือนกันนะคะตอนนี้คิวเม็กซิโกเนี่ย พอประกาศปุ๊บเนี่ยจนถึงวินาทีนี้เนี่ยยังปรับคิวงานกันไม่ได้เลยอย่างพรุ่งนี้ล่าสุดพรุ่งนี้ก็มีเลยของเดอะมอลล์เลย
จ้ะ
ค่ะ
อืม
เปิดไฟคริสต์มาสเลย
ที่ไหนเดี๋ยวคิดมา
แม่ปุ้ยค่ะล่าสุดเนาะ
เฮ้ย
พี่ณวัฒน์ส่งความห่วงใยอะไรเงี้ยถึงแม่ปุ้ย
อ่า เออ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 
ถึงเวที
อ๋อว่าอะไรคะ
MU อะไรเงี้ย
ให้กำลังใจ
ว่า เออ
ส่งกำลังใจ
ก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะจริงๆอ่ะแต่เราต้องพูดตรงนี้ว่าพี่ณวัฒน์เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่อยู่ในวงการบันเทิงมาช้านานมาก แล้วแกก็ทำอะไรของแกแบบสุดสุดสุดเพราะฉะนั้นปุ้ยว่ามันดีนะคะที่ได้เห็นเวทีของคนไทยอ่ะ กล้าแกร่งขึ้นทุกวัน แม้กระทั่งเวทีของพี่ณวัฒน์เองมิสแกรนด์เองเนี่ยต่างชาติที่เราไปเจอเนี่ยเขาก็แบบว่าพูดถึงหมดแล้วก็เรียกว่าเป็นแกรนด์สแลมจริงๆค่ะก็ยินดีด้วยที่แกเก่งอ่ะโอ้แล้วแกก็ทำสุดๆ
โอเคไหมโอเคนะ
โอเคนะคะโอเค
โอเคค่ะแม่ขอบคุณมากค่ะ
แม่ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
แม่ถ่ายรูปนิดนึงแม่
แม่
แม่ถ่าย
อ่าใช่ครับ
ไม่เอาจากแม่เอาจากแม่เอาจาก MUT
ไม่ใช่เลยไม่เอาไม่ทำ
แม่ขออนุญาตนิดนึงนะคะแม่
ไม่จะรับเป็นเจ้าภาพอย่างเดียวไงแม่
มาแล้ว